มาเด้อจ้า กินตำส้มตำใส่ขนมจีน โอ้ย อีกช่องหนึ่งอะ ภาษาเฮาว่าตำซั่วเนาะ ตำขนมจีนใส่บักหุ่ง ระบบ AI มองว่ามันเป็นคำบ่ดี ข้อยต้องได้ลบคลิป โอ้ย อันนี้มันเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะ AI ตำบักหุ่งใส่ขนมจีนเนี่ย บ้านข้อยตำมั่ว แซ่บ อันนี้หมูปิ้ง สุดยอด